สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้เป็นการรีวิวแปลไทยของ Chaos Knight นะครับ หลักการง่ายๆครับภาพนี้คือ ถ้าอีกฝั่งติด Battle Shock เราจะโหดขึ้นแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะผม เราจะเก่งมากๆถ้าเกิดทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตกใจ Battle Shock ได้นะฮะ Army Rule คืออะไรครับ Chaos Knight Chaos Knight มี Army Rule ชื่อว่า Harbinger of Dread ครับผม Chaos Knight ทุกโมเดลจะได้รับโบนัสของ Dread Ability เนี่ย ตามที่กำหนดไว้โดยที่ว่าเปิดใช้งานปุ๊บ มีผลต่อการต่อสู้นะครับ ใน Battle Round ที่ หนึ่ง เป็นต้นไป มันจะชื่อว่า Despair ครับผม Aura ทุก Chaos Knight มีความสามารถนี้นะศัตรูในระยะ สิบสอง นิ้วของโมเดล Chaos Knight ของเราเนี่ย เมื่อทำการ Battle Shock Test หรือ Leadership Test ครับ ลบ หนึ่ง แต้ม เช่น ทอยออกมา สอง ลูกได้ หก ลบ หนึ่ง เหลือ ห้า ผมผ่านผ่านหรือเปล่า ถ้าต่ำกว่าที่เขียนไว้ก็ไม่ผ่านนะฮะทำให้เขา test ผ่านยากขึ้นครับ จากนั้นครับ Battle Round ที่ สาม เป็นต้นไป Doom and Darkness ทุกครั้งที่โมเดลนี้ทำงานโจมตีเป้าหมาย ในสภาวะ Battle Shock เราจะได้รับบวกหนึ่ง to wound นะผมคือทอย to wound นะบวกอีกหนึ่ง แล้วถ้าเกิดศัตรูเนี่ย ติด Battle Shock อยู่แล้วแบบเชี่ยตกใจ Chaos Knight วิ่งมาจะยิงเราครับ หรือจะเออใช้อาวุธ melee ตีเราก็ตามเนี่ย ลบหนึ่ง to hit ครับผม อ่า ตกใจอยู่ตี Chaos Knight ยากครับ นอกจากนี้ครับ มันยังมีความสามารถคือ Super Heavy Walker ด้วย การ normal advance และ fallback ครับ จะสามารถข้ามโมเดลต่างๆได้เลย ยกเว้น Tyranids นะ คุณสามารถเอา Chaos Knight เนี่ยเดินข้ามรถถังได้ สิ่งกีดขวางที่ไม่ถึงสี่นิ้วก็เดินข้ามได้หมดเลยนะครับ เหมือนว่าไม่มีอะไรขวางเลยคือเดินข้ามแบบดื้อๆอะแต่ต้องจบการเดินที่แบบไม่มีอะไรขัดขวางกันนะคือ ข้ามปุ๊บอ่ะตรงนี้โล่งๆยืนได้อย่างเงี้ยโอเค นี่ฮะ Super Heavy Walker ของ Chaos Knight ครับผม ถัดมาครับเป็น Detachment Rule กันบ้างครับ Traitor Lance ครับผม ในขั้นตอน Battle Shock Step ของ Command Phase ฝ่ายตรงข้าม ถ้าเกิดศัตรูอยู่ในระยะ สิบสอง นิ้วของ Chaos Knight ของเรา และมีโมเดลน้อยกว่าตอนเริ่มต้น เช่น unit มัน ยี่สิบ ตัวเหลือ สิบเก้า อ้าว อยู่ในระยะ สิบสอง นิ้วครับ ประกาศเลยว่าคุณต้อง Battle Shock Test ครับผม ไม่ผ่านก็ติด Battle Shock กันแหละเอาแล้วถ้าศัตรูมีตัวเดียวอะไรแบบกาลิมาเนี้ย เลือดเลือดเอ่อต้องมีเลือดน้อยกว่าตอนเริ่มต้นครับ เช่นกาลิมาเลือดออกไปหนึ่ง wound เงี้ยเอ้ยเลือดไม่เต็ม อ่ะอยู่ในระยะ สิบสอง นิ้วของเราก็ Battle Shock Test ครับผม ในตอน Battle Shock Step ของฝ่ายตรงข้ามนะ หลัง Command Step อ่ะ มันอยู่ในตอนท้าย Command Step อะครับ จังหวะนั้นน่ะดูก่อนเลยว่า เฮ้ย ระยะ สิบสอง นิ้วหรือเปล่า wound เต็มไหม wound ไม่เต็ม test ถัดไปครับ Stratagem ครับ Dread Hound ครับผมใช้ หนึ่ง ซี พี ใช้ตอนเริ่ม Fight Phase หรือเริ่ม Shooting Phase ของเราครับ เลือก War Dog สอง unit หรือมากกว่า และ unit ศัตรูอืมโอ้โห หลายสามตัวก็ได้เหรอ เพิ่งสังเกต และ unit ศัตรูหนึ่งตัวครับเป็นเป้าหมายของ War Dog จนจบ phase นั้นครับ หน่วย War Dog ที่เราเลือกไว้เนี่ย สามารถจะมีศัตรู unit ที่เลือกไว้เท่านั้นนะฮะ คุณจะเอา War Dog ที่คุณเลือกไว้เนี่ยไปตีตัวอื่นไม่ได้ จนจบ phase ที่เราเลือกนะ fight phase หรือ shooting phase ก็ตาม อาวุธของ War Dog เราครับ จะได้รับการ sustain hit หนึ่ง ก็คือทอย to hit ออก หก แล้วก็บวกอีกหนึ่งฮิตครับผม และถ้าเกิด unit ที่เราเลือกโจมตีเนี่ย ติด Battle Shock อยู่ คือเหมือนเหมือนหมาล่าเนื้อ ไอโมเดล War Dog ที่เราเลือกไว้เนี่ยครับ จะถือว่าทอย to hit ขอแค่ ห้า เป็น critical hit แปลว่าทอยออก ห้า ปุ๊บ ได้ sustain hit เลยครับ เนี่ยครับ ข้อดีของการที่ฝ่ายตรงข้ามติด Battle Shock นะฮะ ถัดมาครับ gem ที่สอง พา Terror Shade เหรอวะ Terror Shade แล้วกัน ผมเรียกงี้แล้วกัน ใช้ได้ทุก phase ครับ เมื่อศัตรูทอย Battle Shock test เราไม่ผ่าน แต่มีเงื่อนไขคือว่าต้องอยู่ในระยะ สิบสอง นิ้วของ Chaos Knight เรานะฮะ ถ้าเกิดเขาอยู่ในระยะ สิบสอง นิ้วของ Chaos Knight เรา แล้วทอย Battle Shock test ไม่ผ่าน ทอยเต่าที่หก หกลูกครับผม ออก สี่ ขึ้นไป ศัตรูตัวนั้นนะครับ โดนหนึ่ง mortal wound แล้วเรา heal หนึ่ง wound อ้าว คืออันนี้ผมอ่านให้ดูอีกทีนะว่า เมื่อศัตรูเนี่ย test Battle Shock test ไม่ผ่าน คือถ้าเกิดเขากำลังจะ test ไม่ต้องไม่ต้องใช้ gem ครับผม รอเขา test เสร็จแล้วไม่ผ่าน กดใช้ครับ ถ้าอยู่ในระยะ สิบสอง นิ้วกดใช้ได้เลย ทอย ดี หก หก ลูก ออก สี่ บวก โดนหนึ่ง mortal wound แล้วเรา heal หนึ่ง wound ด้วย อันนี้ดีว่ะ ค่อนข้างชอบ gem สามครับ Disdain for the Weak ใช้ใน fight phase หลังศัตรูเลือกเป้าหมาย เลือก Chaos Knight หนึ่งตัวที่ตกเป็นเป้าผมเช่นศัตรูแบบชาร์จเข้ามาแล้ว fight phase ครับจะตีคุณ เราเลือก Chaos Knight หนึ่งตัวเลยครับ Chaos Knight ตัวนั้นครับ จะมีความสามารถ Feel No Pain ที่หกบวก ตายยากขึ้นนะ และถ้าเกิดศัตรูที่มาตีเนี่ย ดันติด Battle Shock ครับผม เราจะ Feel No Pain ที่ห้าบวกครับ ง่ายๆเลยอันนี้ gem ที่สี่ครับ A Long Leash ใช้ใน Command Phase ของเราครับ เลือกโมเดล Abhorrent และ War Dog ไม่เกินสามตัว ก็คือ Abhorrent คือตัวใหญ่ๆอะ War Dog คือหมาน้อยๆอะจนถึง Command Phase ถัดไปของคุณ โมเดล War Dog เหล่านั้นถือว่าอยู่ในระยะออร่าของ Abhorrent โมเดลนั้น โบนัสอะไรก็ได้เต็มที่ครับผม แค่คุณชี้แล้วเลือกอะหนึ่ง ซี พี ครับ มันก็ตามชื่อนะ สายจูงที่ที่ทอดยาว A Long Leash จูงไกลๆครับอ่ะมึงไปล่าเหยื่อไป เอาออร่าไปประมาณนี้ ถัดมาครับ gem ที่ห้า Diabolic Bulwark ใช้ใน Shooting Phase ของศัตรูหลังจากเขาเลือกเป้าหมายเสร็จครับผม ถ้าเขาเลือกเป้าหมายเสร็จปุ๊บ อ่ะคุณเลือกตัวนี้ใช่ไหม เราก็เลือก unit Chaos Knight ของเราครับ ที่เป็นเป้าการโจมตีระยะไกลนั้น จนจบ phase ครับ โมเดล Chaos Knight ของเราตัวนั้นเนี่ย จะมี Invul Save สี่บวก เมื่อโดนโจมตีระยะไกลครับผม ก็ save ชีวิตได้ดีฮะหนึ่ง ซี พี เท่านั้นเอง Gem ที่ หก ครับ Night of Shade ใช้ใน Movement Phase หรือ Charge Phase ของเรานะฮะ เลือก War Dog สูงสุด สอง โมเดล หรือ Titanic Chaos Knight หนึ่ง โมเดล จนจบ phase ครับ โมเดลที่เลือกไว้เนี่ย จะสามารถเคลื่อนที่ผ่านโมเดล และสิ่งกีดขวางได้เหมือนกับว่าไม่มีอะไรอยู่ คือมันไม่ได้บอกด้วยนะว่า เฮ้ย Titanic กันได้ไหมไม่ มันเหมือนกับว่าเรากลายเป็นเงาแล้ววิ่งผ่านไปเลย เอาไว้เคลื่อนที่นะ gem นี้ หนึ่ง ซี พี เช่นกัน จบซีไอ้จบ Stratagem แล้วมาดู Enchantment กันบ้างดีกว่าครับ Lord of Dread ครับผมชิ้นแรกติดกับโมเดล Chaos Knight เท่านั้นนะครับ เริ่มต้น Fight Phase เลือก unit ศัตรูในระยะ Engagement หนึ่ง unit ศัตรูตัวนั้นครับ ต้องทำการทดสอบ Battle Shock ก็คือว่าเข้า Fight Phase ฝั่งเราจะตีแล้วครับ test Battle Shock หน่อยสิ ฝั่งตรงข้ามอยู่ใน Fight Phase มันจะตีเราแล้วเนี่ย เราก็บอกเลย เฮ้ย ก่อนตี Battle Shock ก่อน กลัวเปล่า ถ้ากลัวก็ตี Battle Shock ไปครับผม ก็ดีนะอันนี้ค่อนข้างแสบทีเดียว ผมว่าอันนี้เป็นของที่คนที่เล่น Chaos Knight ติดกันเยอะ Enchantment ที่ สอง ครับ The Traitor Mark ใช้กับโมเดล Chaos Knight เท่านั้นครับ ความสามารถ Doom and Darkness เนี่ย ก็คือไอ้ที่เป็น Army Rule ครับ มันจะมีอันนึงที่ทำงานตั้งแต่ turn สามถูกป่ะ ไอ้อันนั้นน่ะ ถ้าใครติดอันนี้ไว้ครับ มันจะทำงานตั้งแต่ turn แรกเลย ก็คือศัตรูเนี่ย Battle Shock อยู่เราตีไปบวกหนึ่ง to wound แล้วก็ศัตรูโจมตีเรามาลบหนึ่ง to hit ครับ ถ้าเขาติด Battle Shock อืม ของดีเช่นกันฮะ ถัดไปครับ Aura of Terror อันนี้ใช้ยากนิดนึงคือว่าติดโมเดล Chaos Knight เท่านั้น ถ้าเกิดคุณควบคุม Objective Marker แล้วจบ Command Phase ของเราเนี่ย ไอ Objective Marker นั้นนะครับ จะจะติดสถานะ Taint คือปนเปื้อน เมื่อคุณเอา unit ของคุณเดินออกจาก Objective Marker นั้น ไอ Objective Marker นั้นน่ะ จะยังถือว่าอยู่ในการควบคุมของเราอยู่ แม้ว่าจะไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นแล้วนะ คือแบบคุณยึดปุ๊บ เฮ้ย มึงปนเปื้อนแล้ว จุดเนี้ยเป็นฐานของเราแล้ว คุณเดินออกไป จุดเนี้ยก็ยังเป็นของคุณอยู่ จนกว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย จะมายึดจุดคืนครับผม นอกจากนี้ ไอจุดที่มันติดสถานะปนเปื้อนหรือ Tainted เนี่ย จะมีความสามารถ Despair Dread ทำงานครับผม ก็คือว่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามอยู่ในระยะ สิบสอง นิ้วของ Objective Marker ที่ติดสถานะนี้เนี่ย และยังยึดไม่ได้นะ ลบหนึ่งแต้มเมื่อ test Battle Shock ครับผม รวมถึง Leadership ที่ test ด้วยฮะ ลบหนึ่งหมดเลย เวลาที่ต้อง test นะครับ ก็อันนี้ situation ว่ะ ว่าอยากจะแบบยึดจุดแล้วให้มันติดปนเปื้อนหรือเปล่า หลักๆอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเกิดคิดว่าเฮ้ยตัวทัพเราโอเค แนวหลังเรามีตัวยึดจุดเล็กๆน้อยๆอยู่ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ ถ้าเกิดเราคิดว่าเฮ้ยเราแบบมีตัวใหญ่เดินหน้าบุกอย่างเดียว ผมว่าใช้ก็โอเคนะอันนี้ สุดท้ายครับ Enchantment ที่ สี่ Panoply of the Cursed Knight ครับผม Panoply of the Cursed Knight โมเดล Chaos Knight เท่านั้นครับ ถือได้ทุกครั้งที่ใครโจมตีเข้ามา เอ พี ลบหนึ่ง ดื้อๆเลยครับ คือเจาะเกราะยากขึ้น อันนี้ก็เพิ่มความถึกครับผม แล้วแต่จะใส่เลย และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ Chaos Knight นะครับ ทั้งเรื่องของ Gem Enchantment Army Rule ถูกใจรบกวนกดไลค์ Subscribe เอาไว้ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ กับทัพต่อไป Brother.